ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเออีกแล้วเนาะ วันนี้เอจะพาทุกคนไปทำกิจกรรมตามเพื่อนกลับมาค่ะ 7 คนเนาะ ให้เราอะเอา ID เพื่อนที่ไม่ได้ออนอะ30 วัน เนี่ยคือเอไปตามเพื่อนกลับมาได้ 7 คนใช่ไหม ก็คือสร้าง ID ค่ะ ID ไก่นั่นแหละ สร้างไว้ 7 อัน เพื่อจะทำกิจกรรมนี้ในทุกๆครั้งเลยที่มา สรุปแล้ว มันก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนอะถ้าดวงดีอะมันก็มีสิทธิ์ได้เพชรใช่ไหม ประเด็นคือได้จัง 19,999 เลยไม่ใช่หรอ ใช่ไหม ก็คือแบบเอ๊ะก็พยายามมากทำมาตลอดแต่ก็ไม่ได้นะ แต่ก็คือแบบ ก็ตามเคยนั่นแหละ ดวงไม่เข้าไง ก็ไม่ได้จริงค่ะ 16 กล่องก็คือไม่ได้ ก็อยากให้ทุกคนลองไปทำกันดูนะ หรือถ้าใครไม่มีรหัสใช่ไหม ก็ลองตามเพื่อนในเกมเอา เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะดวงดีไง ค่ะ สวัสดีค่ะ เอก็มาทำคลิปแค่นี้แหละ มาบอกว่ากิจกรรมตามเพื่อนกลับมาแล้วนะ แอนเอก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามแล้วก็ที่กด Subscribe ทุกคนด้วยนะ ค่ะ แล้วมาเจอเอใหม่ในคลิปหน้ากันแล้วกัน บ๊ายบายค่ะ